ต่อให้ลูกจ้างที่ออกไปแล้วนะครับ ก็อาจจะไปร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานเพื่อเอาเงินในส่วนนี้ทีหลังก็ได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
เอออันนี้ฝากบอกไว้เผื่อมีใครโดนหักตังไป
อ่า
ใต้โต๊ะทำงาน
มาสายหนึ่งนาทีหักหนึ่งร้อยบาท
อ่ะ เฮ้ย
นายจ้างทำได้หรือไม่ อันนี้มาจากเพจกฎหมายแรงงานครับ
ครับ
เขาบอกเพจกฎหมายแรงงานเนี่ยเขาได้ทำคลิปตอบคำถามลูกเพจว่าถ้ามาสายหนึ่งนาทีเนี่ยหักหนึ่งร้อยบาทเป็นการผิดกฎหมายหรือไม่
ครับ เอาแล้วแล้วว่าไงฮะ
คุณว่าผิดไหมคุณว่าผิดไหม
เอ่อผมว่าหักได้ฮะ
หักได้เหรอ
ครับครับคือมันบางบางบางคนมันคุยกันดีๆไม่รู้เรื่องฮะ
<laughs> คุณเอา
ต้องหักหน่อย
มันก็ต้องหักเป็นเงินนะฮะ
หักหน่อยใช่ไหม
ผมว่าหักได้แต่ต้องเขียนเป็นเป็นกฎที่มันชัดเจน
เป็นกฎ กฎที่ทุกคนเซ็นยอมรับ
เออ
อ่า อะไรอย่างนั้นผมว่าโอเค
อ่าใช่ใช่
คำตอบเขาบอกว่าผิดแน่นอนครับ
อ้าว
ห้ามนะครับเพราะในมาตราเจ็ดสิบหกกฎหมายเนี่ยเขียนไว้ว่า
ครับ
ห้ามมิให้นายจ้างหักค่าจ้างค่าล่วงเวลา
ครับ ฮะ ครับ
ค่าล่วงเวลาวันหยุด
ครับ
การลงโทษด้วยวิธีหักค่าจ้างเนี่ยทำไม่ได้
ฮะ
เออ
อืม
การที่หักเงินไปเนี่ยจะต้องคืนเงินให้กับลูกจ้างพร้อมดอกเบี้ยอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วย
ครับ
อืม
ต่อให้ลูกจ้างที่ออกไปแล้วนะครับก็อาจจะไปร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานเพื่อเอาเงินในส่วนนี้ทีหลังก็ได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
อืม
เอออันนี้ฝากบอกไว้เผื่อมีใครโดนหักตังไป
อ่า อ๋อต้องเอาคืนได้ด้วย
เอาคืนได้ด้วย
เอาแล้วยังไงต่อฮะ
พร้อมดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เอาละครับตอนนี้ไอ้พวกมาสายอะไรที่โดนหักกันน้ำมันกันใหญ่แล้วนะฮะตอนนี้นะเอาละครับทุกคนกำหมัดและยืนขึ้นนะ
แต่ในอีกด้านเนี่ยก็มีคนที่เป็นนายจ้างเข้ามาถามว่า
อ่านี่ไง
พนักงานพวกมึงที่มาสายทุกวันเนี่ย
ครับ
ทำยังไงได้บ้าง
ครับ
เพจจึงตอบว่าเป็นการทำผิดวินัย
ฮะ
สามารถออกหนังสือเตือนได้นะคะ
อ๋อเหรอ
หรือก็มี เอช อาร์ เข้ามาตอบว่าเตือนได้พักงานได้หรือสุดท้ายเชิญไปสนุกข้างนอกได้เลยค่ะ
อ๋
อ่า
คือเชิญ
อ
ก็คือเชิญออกเชิญออกก็ได้ถ้าอย่างนั้น
ออกไปเลย เชิญออกได้
ถ้าอย่างนั้นแล้วพนักงานบอกว่าถ้างั้นยอมให้หักค่ะ
ใช่
อ่าก็จบอันนี้เราต้องมองสองฝั่ง
<laughs> ถูก
ใช่
ใช่
ถูก
ไหมบาง
ใช่
ถูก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 
บางที เออมันก็ต้องจัดการคนละแบบอย่างอเดเนี่ยฮะอเดมามาสายไหมช่วงที่อเดยังอยู่ตอนนั้น
ใช่
ไม่สาย
อาเซถือว่าเป็นคนมามาตรงเวลา
เพราะเดย์ต้องมาเช้าใช่ไหมส่วนใหญ่มาเช้า
ใครมาสายสุด
เออ เป็นก๊อฟกิติพงษ์เองนะ
ก็เหมือนเมื่อก่อนเราตอกบัตรถ้าเลยเวลาเป็นตัวแดงอะ
อ่าใช่
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ไหมมี
ถ้ามันถ้ามาตรงเวลาจะเป็นสีน้ำเงิน
อ่า
ถ้าเลยปุ๊บขึ้นตัวแดงเลย
ครับ
ต้องเขียน
พนักงานเราทุกวันนี้ยังต้องตอกบัตรป่ะก๊อฟ
มีตื๊ดบัตรเปลี่ยนเป็นแบบตื๊ด
เราไม่มีเครื่อง
สมุดหน้า
ตืดเข้า
ตอกแล้ว
ประตูใช่แต่ไป
มี
แล้ววัด
ขึ้นในระบบอีกที
อ๋อเหรอ
แล้ววัดตรงนั้นเป็นการเข้างานป่ะ
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องพกบัตรมา
ใช่
แล้ววันไหนไม่ได้เอาบัตรมามีไหม
ต้องต้องไปเขียนในระบบว่ามาเวลานี้
เข้ากี่โมง
แต่ของเราไม่มีโอ
เลย
ไม่ได้ไม่ได้เอาบัตรมาไม่เท่าไหร่หรอกมีวางไว้ที่โต๊ะแล้วฝากอเดตื้อให้หน่อยมีไหม
ที อ่าอ๋อมีมีอยู่
ก็คือจับสองใบค่ะ
ใช่
นี่เหรอ
เขาบอกมีทุกออฟฟิศแต่เขาไม่พูดกัน ใช่ใช่ใช่
แกล้งทำเป็นตึ๊ดแรกเอ้ยทำไมไม่ติดนะ
เอ้ย
อีกปึ๊บหนึ่ง
อันนี้ท่านพี่ติ๊กเป็นคนมาเล่า
ครับเรามีวิธี acting หลบกล้อง
มีเยอะ Everybody
ดูคลิปจบแล้วอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe subscribe ให้ด้วยนะครับ
ตรงไหนอะตรงไหนอะ
นี่นี่กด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 
อ่าตรงนี้ กดกดโอ้ไม่เอาจะกดเอาไว้ ไปดูดออกเองนะ
ใต้โต๊ะทำงาน